สวัสดีค่ะทุกๆคน สวัสดีทุกคนนะคะ หนึ่งค่ะ วันนี้นะคะทุกคนค่ะ เรา อยู่ที่ เต็ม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  ขอดูนะคะ จะมีพระเอกโผล่มานะคะทุกคน มาแล้วค่ะ มาแล้วค่ะ มากำลังมาแล้วกำลังมาแล้ว มาแล้วค่ะทุกคน N N N อ๋อมองไม่เห็น จอดอะไรตรงนู้นแล้วว้าย อ๋อเขาลงฝั่งนู้นอ่ะ สาวจะเป็นพระเอกสักหน่อย เออเสียปัก อู้เสื้อตั้งแต่ นานแล้วเลยนะ โอ้ นี่นะคะ เรามายึดรถไถเขานะ N N N
พอเลย เฮ้ย ใครมาลักรถไถก่อยวะ
ศิลกบาลตัวนี้
แต่เบิ่งเด้อเดี๋ยวนั่งเดี๋ยวรถไถก็ห่างแต่เบิ่งเด้อ
มัว <laughs> ว้า หลวงก็นั่งรถเลอะหนังเนี่ยรถไถมันสีห้าง คือรถไถมันจะพังนะคะ
แล้วเดินไปหายใจเลย พวกแม่มันตายแล้วผม
มีประโยชน์ <laughs> ลงแล้วจ้ารถไถไม่พังหรอก มันดูไม่ขึ้นอ่ะ หมดแล้วนี่หว่า จ้า เปิดถอดไอ้ข้างล่างออกปุ๊บ ดูโล่งๆไงไม่รู้อ่ะ มันดูเหมือนใช่รถข้าพเจ้าไหมเนี่ย หรือว่าไม่ใช่รถข้าพเจ้าแล้ว ก็จะ ชมตรงนี้นะคะ
แรงรอบ1,200อ่ะ
เนาะ นี่ <laughs>
ดีแล้วยังไปสู้ไปได้ต่อ
ผมได้นิดหนึ่งแล้ว ตรงนี้
ถ้าขับอย่างนี้กับคันเดียว
นิดนึง
ปาเจโร่สปอร์ตไทยวะ
ได้สักการตั้งขึ้นครับผม
คุณ
รถเสียนี่เปล่า รถเสียนี่ ก็ เจ๊
เอาวะ
เดี๋ยวแล้วนะ
มันต้องให้มันเมาเอง
ออกกำลังกายหน่อย เราจะแกล้งกันแน่เลย
ไปเห็นยัง นี่แค่ไม่โคเลยจะไป
เฮ้ยจริงดิ <laughs> หามาพอเด้อ นี่
แค่นี้ โอ้เราไหล
ปาเนียนมาค่ะ
ฮะ
เอ๊ะน้ำมัน
เมื่อวานก็เห็นเขา
ลาดไปเลย
มาจับปลา <laughs> อย่าล้อเล่น <laughs>
รถฟองให้อย่างนี้มันดู
ปาเน่สวัสดีค่ะ
เรียนนะครับน้องมิ่ง ไอ้มิ่งครับ
ค่ะ
ได้เลยวะ
เฮ้ย คันแรงตัวน่ะ มันก็แห้งมืดนั่นล่ะ
อะไร
ดีครับดีแต่เอาไม่ได้ครับ
เดี๋ยวเราตัน
วิ่งกระโดด
ค่ะค่ะค่ะ
ลึกๆ
ปากบอนะคะทุกคนบออยู่แค่ตรงนู้น ข้ามไปฝั่งนู้นหน่อย
โน่
โอ้ย
เอ๊ะ ไปแก๊สกูมี
เราได้ทำก่อนเด้อ <sighs> เงาเหมือนกันนะเนี่ย เฮ้ยเดี๋ยวว่าไปคน ลึกไหมเนี่ย ลึกอยู่ดอกมั้ง
เอาไปคนละคัน ไอ ไอ้ ดารันโทรมาขอโอ้หาคนทำไปทำเอา
ชอบให้ยิ้มยังไงอะยิ้มอย่างนี้
ไปวิ่งช่วยแกวันหนึ่ง
ยิ้มอย่างนี้
พอดีกับลูกชาย
ยิ้มอย่างนี้
ขี่มอเตอร์ไซค์ล้ม
แตกต่างกันนะทุกคน
ผ่าตัดหมด เยอะเลย
คือเราจะเห็นฟันทั้งหมดไหม
ล้มอ่ะไม่มี
อีกแบบนึงก็
ต้องทำแค่
จะครึ่งนึง
ตรงนั้นไม่มี หลอก
แบบไหนก็ทุเรศหมดนั่นแหละ มันเศร้าดิ เดี๋ยวรอรถมาก่อนทุกคน
โอเคนะ
มาแล้วจ้า บางฝุ่นหายไปไหน อ๋ออยู่ตรงนั้นไง บางฝุ่นอยู่นี่
ตอนนี้เนี่ยเกียร์ถอย เกียร์ช้านะ ถ้าจะเป็นตัว
โอ๊ย
เกียร์ถอย
อุ้ย
จะขึ้นหรือเปล่าคอยลุ้นกันนะ
อุ้ย
เร็ว
อุ้ย
ออกเลยออกเลย
ได้ไหมนี่ ได้เฉย แก
กันเหลืองทำให้ได้ดิ กันเหลืองไว้กันเหลืองไว้
กันเลย โอ้เสียปากเนาะ
บอกเราจะไปขึ้น
ไม่ย่านดอกเสียปากนะ
รถแรง
สุดยอดแท้ลูกพี่นี่
ให้เมียอยู่นะเมื่อวานเนี่ย
วันนี้รู้สึกว่าเกียร์ไม่ดัง
สุดยอดสุดยอดสุดยอดยอด
ทำกันไปยังไงนะครับทำเยอะ
เอาวิ่ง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  ต่อไปคันเหลืองค่ะทุกคน เอาสิมาเบิ่งคันเหลืองเลยค่ะ โอ้ย
ทำงาน รถไถไม่ดันครับไปขึ้นรถเล็กไปขึ้นต้นไม้เล่นนู่น
ขันมาตัวนั่นนั่นนั่นพี่กอแกล้งเนอะ
เอามีดฟันเลย
เฮ้ย
มีดฟันตุ๊บเดียวเดี๋ยวก็หักลงไปนู่น
เฮ้ยอย่า
เฮ้ย
นี่ฮะ
ก็
<laughs>
นี่หลายหูนี่หนึ่งแล้วจะเห็น เฮ้ย
เฮ้ย
โอ้ น่าเกลียด เฮ้ย
รีบลงฮะลงรีบลงรีบลงเอารถไถดันนี่
น่าเกลียด
โอ้ยเฮ้ย เจ๊กอย่า ที่แค่ตรงนั้นแหละ
ระวังนะ
อย่าพามาเยอะ
นี่คันสีม่วงนี่อย่างแรงอ่ะก็ดูลองเฟืองคันนี้ดูสิ
ไม่ได้
ลองเฟืองดูหน่อยนะ
พี่กออย่าแกล้งหนู เบาๆ
แรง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 
เบาๆ พอแล้ว
โอ้ย ตายแล้ว ไม่ได้โชว์ความแรงเลย แรงเริ่มเป็นเลย
รถวิ่งไม่แรงเหมือนคันม่วงนะคะทุกคน ดูท่าคุณจะไปไม่ไหวนะ โอเคเรียบร้อยค่ะทุกคน จริงๆ
ไถนะครับระวังรถไถ
ระวังจะ
ดูฝนมาเนี่ย
โอเคค่ะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ <laughs> ลงมาไหนยังอะ แล้วก็ยังไม่ลงนะคะ
เดี๋ยว ไปดัดก้อนหินแล้ว
อ้าวปาจะไปไหน อ๋อโอเคค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะ เป็นกำลังใจให้น้องมิ่งดั้มซิ่งด้วยนะจ๊ะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ